โอเคครับผมทุกคนวันนี้ก็พบกับผมกรซุดนะครับผมทุกคนวันนี้ก็อยู่กันที่ ไอ ดี Master เก้าสิบเก้า ตัวร้ายของกรซุดอีกแล้วนะผมทุกคนก็คือในวันนี้นะเป็นคลิปที่ค่อนข้างที่จะพิเศษมากๆเลยนะผมทุกคนก็คือวันนี้นะผมเนี่ยได้ทำการกด พี วี พี ลองแผนใหม่ไต่ลีกไปเรื่อยๆนะผมทุกคนแล้วตอนนี้ผมรีมาเจอกับนายศิลปะนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยนะว่าเป็นสายฟรีโนหนึ่งนะผมทุกคนอ่ะจากเมื่อก่อนเนี่ยก็คือช่องเขาเนี่ยได้ทำการบินไปนะและหลังจากนั้นนะผมไม่เคยรีเจอเขาใน พี วี พี อีกเลยนะผมทุกคนแล้ววันนี้ผมมารีเจอพี่อาร์ตใน พี วี พี นะผมทุกคนก็คือศักยภาพของทีมเขาเนี่ย สองพันสิบสอง หมดเลยนะผมทุกคนโอ้ค่อนข้างที่จะโหดมากๆเลยนะก็เป็นสายฟรีอันดับหนึ่งอ่ะก็คือดูเลเวลเขาเนี่ยคือใกล้ที่จะตันแล้วนะผมทุกคนอีกแค่สิบเลเวลเท่านั้นนะผมทุกคนก็เป็นสายฟรีที่แบบว่าเต็มเปี่ยมด้วยความพยายามเลยนะสำหรับนายศิลปะนะผมทุกคนเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ช่องของพี่อาร์ตเอาไว้นะผมทุกคนเพื่อแบบว่าใครที่เล่นเป็นสายฟรีเนี่ยก็จะได้ดูเป็นแนวทางนะอ่าแล้วในวันนี้ไหนๆถ้าเรารีมาเจอแล้วเราขอลองทีมหน่อยละกันนะผมทุกคนว่าเราจะสามารถเอาชนะนายศิลปะหรือว่าพี่อาร์ตได้หรือเปล่านะผมทุกคนอุ้ยเขาได้บาวไฟแล้ว อ่าก็คือพี่อาร์ตเนี่ยเขาเนี่ยเป็นคนที่ตามหาบาวอันต้าแบ็กมายาวนานนะผมเพิ่งจะรู้เหมือนกันนะผมทุกคนว่าเขาประสบความสำเร็จแล้วนะผมทุกคนอ่าโอเคเดี๋ยวเราทำการกดเลยละกันนะก็ทีมเขาเนี่ยเป็นทีมที่แบบว่าเน้นไปทางด้าน combo ระเบิดแร่ธาตุนะแต่ว่าเราหวั่นไหมผมว่าเราไม่น่าจะหวั่นเท่าไหร่นะผมทุกคนเดี๋ยวเราต้องลองตีดูเลยละกันนะว่าเราจะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนในเกมนี้นะอ่าด้วย Ranger ของผมเนี่ยจะไม่มีตัวยืนนะผมทุกคนอ่าเราก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะว่าเราจะสามารถชนะพี่อาร์ตได้หรือเปล่านะผมทุกคนแต่ผมเดาว่าน่าจะไม่ยากเย็นเท่าไหร่นะเพราะว่าด้วยความที่ Ranger เราเนี่ยตอนนี้มันลงตัวมากๆเลยนะขนาดไม่มีตัวยืนนะผมทุกคนก็คือ damage จัดจ้านมากๆนะอ่าตอนนี้โอเคครับโอ้โห ทีมพี่อาร์ตหายหมดเลยนะผมทุกคนเพราะว่า Ranger ของผมเนี่ยตอนนี้คือเกียร์แต่ละตัวนี่คือแข่งโป๊กแข่งเป๊กเลยนะอ่ะก็เราเนี่ยกำลังจะได้ยัดเยียดความพ่ายแพ้กับพี่อาร์ตได้แล้วนะผมทุกคนในตอนนี้นะแต่ก็คือทีมของพี่อาร์ตเนี่ยมีการพัฒนาขึ้นทุกวันเลยนะผมทุกคนผมเดี๋ยวผมไปส่องทีมเขาให้เป็นแบบว่าแนวทางให้กับทางบ้านได้ดูเลยละกันนะว่าเขาเนี่ยทำยังไงถึงได้เป็นสายฟรีอันดับหนึ่งในตอนนี้นะผมทุกคนว่าเขาอัพอะไรไปบ้างนะโอ้โหเกียร์เกียร์จะดาวหมดเลยโอ้โหเกียร์จะดาวว้าวว้าวเลยนะผมทุกคนอ่ะแต่ก็มีกระดิ่งหลุดมาบ้างนะผมทุกคนอ่ะโอเคแต่ว่าเกียร์ก็โอ้ใช้ได้เลยนะผมทุกคนเกียร์ของเขาก็วิบวับทุกตัวนะอ่ะโอเคครับวิบวับทุกตัวเลยนะผมทุกคนผมเนี่ยไม่อยากจะเชื่อเลยว่านี่คือเกียร์ของสายฟรีนะแต่ก็แต่ก็ก็ก็เป็นเกียร์ของสายฟรีนะผมทุกคนอ่ะโอเค ก็เขาจะใช้ไปทางด้านแบบพวกเกียร์เลี้ยวนาดอะไรอย่างงี้นะผมทุกคนแต่ว่าคือทีมของเขาเนี่ยเดี๋ยวเราไปลองส่องดูเลยแล้วกันนะศักยภาพตัวละ สองพันยี่สิบสอง เออสองพันสิบสองนะผมทุกคนว่ามันเพิ่มอะไรมาบ้างนะโอ้โหเพิ่มเพิ่มแบบพวกเอออัตราการหลบหลีกอัตราการใช้ skill อะไรอย่างงี้นะก็ค่อนข้างที่จะขี้โกงนะขี้โกงกว่าเกียร์วิ่งก็ไอศักยภาพนี่แหละทุกคนไอพวกหินศักยภาพนะขี้โกงกว่าเกียร์วิ่งแน่นอนนะถ้าสมมุติว่าทุกคนเนี่ยมีขนนกอยู่หนึ่งแสนขนนกผมไม่แนะนำให้ทุกคนเนี่ยเอาไปวิ่งเอาเกียร์วิ่งโง่ๆเพียงหนึ่งชิ้นนะผมทุกคนผมแนะนำให้ทุกคนเนี่ยทำแบบพี่อาร์ตเลยนะก็คือไปฟาร์มหินศักยภาพมาใส่ให้ทุกตัว Ranger นะให้เป็นตัวละ สองพัน สองพัน นะผมทุกคนก็คือเกียร์วิ่งเนี่ยมันต่างจากเกียร์จันทราหรือว่าเกียร์ธรรมดาเพียงแค่ สองถึงสามเปอร์เซ็นต์ นะประมาณ หนึ่ง หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ ได้นะผมทุกคนแล้วก็มี option พิเศษที่เสริมมาเพียงแค่นิดหน่อยนะคนแต่สำหรับชาวบ้านอย่างพวกเราเนี่ยก็ไปฟาร์มเห็นศักยภาพก็เพียงพอแล้วนะอ่ะเดี๋ยวเราก็จะไปทำการ พี วี พี ต่อเลยละกันนะขอทีมโหดเทพตึงมาขอหนักๆเลยละกันนะผมทุกคน อ่าทีมนี้นะผมทุกคนเป็นทีมตำนานนะเป็นทีมของคนไทยด้วยนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวลองตีดูเลยละกันนะว่าเราจะสามารถเอาชนะเขาได้หรือเปล่านะในเกมนี้นะอ่ะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าทีมผมเนี่ยไม่ค่อยหวั่นกับตัวอะไรนะไม่จำเป็นต้องใช้ตัวยืนนะผมทุกคนเพราะผมเนี่ยไปส่องลีกตำนานมานะเขาไม่ค่อยเล่นตัวยืนกันนะถึงเล่นก็เล่นดุริยางค์นะผมทุกคนอ่ะตอนนี้ผมเข้าใจเหตุผลแล้วตัวยืนก็ก็ก็โหดดีนะผมทุกคนแต่ว่าด้วยความที่แบบว่าพักเนี้ยมันเป็นแบบว่าเทรนของ combo ครับทุกคนคือผมมีดาวินชีก็เหมือนมีหนึ่งกองทัพตัวยืนก็ไม่จำเป็นตอนนี้ผมไปคอปปี้โทวะมาแล้วนะอ่าโอเคครับตอนนี้คือ Ranger เราไม่ต้องการตัวยืนนะผมทุกคนมีแค่ damage จัดจ้านทุกตัวเนี่ยก็สามารถฝ่าดงกระสุนไปได้แล้วนะตอนนี้ก็เลเวล legend หนึ่งนะผมทุกคนก็กำลังจะโดนเราเนี่ยยัดเยียดความพ่ายแพ้แล้วนะครับในตอนนี้โอ้เรียบร้อยนะครับผมทุกคนโอ้โห easy game อ่าโอเคครับเดี๋ยวเราก็ต่อเลยละกันขอทีมที่โคตรโหดโคตรอันตรายกว่านี้นะผมทุกคนอ่าโอ้โห ไม่ธรรมดาโอเคเดี๋ยวเราลองตีดูเลยละกันนะผมทุกคน combo เพิ่มแร่ หนึ่งพันสาม ตัวนะถึงแม้จะเพิ่มสามหรือสี่แต่ว่าธาตุไม้ทีมผมเนี่ยมีถึงสามตัวเลยนะผมทุกคนและแต่ละตัวเนี่ย damage จัดจ้านมากๆคือผมบอกเลยว่าเล่นยากนะผมทุกคนต่อให้จะเป็นโทวะหรือว่าจะเป็นชินจังเนี่ยคือยืนลำบากอ่ะอ่ะออกมาเนี่ยตายเป็นหนอนแมลงเลยนะผมทุกคนอันนี้เป็นเป็นแบบว่าเป็นเป็น trick และแผนของผมในตอนนี้นะว่า meta ตอนนี้คือธาตุไฟเก่งๆในเกมตอนนี้มันยังไม่มีนะผมทุกคนอันนี้พูดกันตรงๆเลยนะต่อให้จะเป็นพวกนัตสึหรือว่าจะเป็นพวกคิริวอะไรเงี้ยมันก็มันมันล้วงมันล้วงธาตุไม้ patch นี้ไม่ไหวจริงๆนะผมทุกคนอ่าก็ประมาณนี้นะ โอ้โหเห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าธาตุไม้ของเราเนี่ยหาตัวเอาลงได้ยากมากเลยนะธาตุไม้เผลอๆบางตัวเนี่ยคือมันใช้แบบบุกถล่มแสงมืดได้ด้วยนะผมทุกคนอ่ะก็บอกเลยว่าค่อนข้างที่จะโกงนะธาตุไม้ใน patch นี้นะ ผมก็เลยจัดไปสามตัวจริงๆจะใส่ดัตอีกตัวกลัวชนะง่ายเกินไป ผมก็เลยเอาดัตเก็บไว้ในคลังก่อนนะไว้เป็นไม้ตายนะอ่าโอเคครับก็ทีมนี้เป็นเลเวล Legend หกสิบนะเดี๋ยวลองตีดูเลยละกันนะผมทุกคนว่าจะไหวหรือเปล่านะในเกมนี้ ก็ขอเดือดๆละกันนะผมทุกคนเลเวล Legend หกสิบเนี่ยคือแร่เริ่มต้นเขาก็ ห้าพัน กว่าอยู่แล้วนะเราไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะผมทุกคนในตอนนี้ อ่าโอเค Ranger ของเราเนี่ย cooldown ค่อนข้างไวนะเพราะว่าผมเนี่ยได้ทำการใส่เกียร์แบบว่าลด cooldown Ranger ไปตัวละประมาณ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะผมทุกคนก็ทำให้ทีมเราเนี่ยกดสลับ เอ บี แล้วด้วยความที่ผมเนี่ยใส่เกียร์ลดแร่ที่น้อยมากๆนะแร่ของผมเนี่ยตัวละร้อยสองร้อยเองนะผมทุกคนต่อให้แร่ป้ายแดงผมเนี่ยมีเพียงแค่ สองพันหกร้อย หรือ สองพันเก้าร้อย เนี่ยผมก็สามารถที่จะแบบว่าเรียก Ranger ได้ทั้งทีมนะเรียกได้ประมาณวิละห้าตัวนะผมทุกคนโอ้โหก็ Ranger ฝั่งตรงข้ามไม่ต้องถามนะว่าทนได้หรือเปล่านะผมทุกคนเรียกแทบไม่ออกเลยนะเพราะเจอ combo ระเบิดแร่ หนึ่งพัน ผมไปหลายตัวเกินนะผมทุกคนในตอนนี้ก็เห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่าเลเวล Legend หกสิบเนี่ยทนทาน damage ของเราไม่ไหวเลยนะผมทุกคนอ่ะเดี๋ยวขอทีมต่อไปขอโหดขอตึงกว่านี้นะ อ่าเอออุ้ยทีมกุ้งมังกรเว้ยเห็นก็หิวแล้วนะตอนนี้อุ้ย Ranger meta หมดเลยว่าอุ้ย เป็น Ranger เซตในเซตที่ผมเนี่ยชื่นชอบเนี่ยเซตนี้นะอ่าก็เป็น Ranger ที่แบบว่าอยู่ในคลาส S บวกทุกตัวเลยนะผมทุกคนสำหรับทีมนี้ เราก็ไม่รู้จะไหวหรือเปล่านะผมเอาพวกแซลลี่ช็อตกันเอาพวกดาวินชีมาแบบว่ามาปัดฝุ่นเล่นนะผมทุกคนจริงๆตัวมันก็ไม่ได้โหดที่มันมาฮิตนะแต่ว่าผมมาเล่นนะขำๆเฉยๆนะผมทุกคนอ่าโอเคก็ Ranger ฝั่งตรงข้ามนะมีอาการที่เรียกได้ว่าทนทาน damage ของเราไม่ไหวนะผมทุกคนโอเคต่อให้จะเป็นดัตหรือว่าจะเป็นอะไรนะผมทุกคนก็คือแผน Ranger ผมในตอนนี้มันอันตรายมากนะอ่าเห็นผลชัดเจนนะผมทุกคนว่า Ranger ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลเวล Legend หกสิบแปด Ranger meta full team ไม่สามารถทนทาน damage ของเราได้ ก็อีกแค่แป๊บเดียวเนี่ยเราก็จะสามารถยัดอุ้ยเจมมืด โอ้โห ทุกคนคิดเอาเองแล้วกันเกมเขาโคตรจะตามอะแต่ว่าเจมมืดเขาเล่นโคตรจะดี โอ้อันตรายเกินอ่าโอเคผมรอได้เจมืดมาอย่างเดียวอะผมเนี่ยบอกเลยว่าผมแอคแน่นอนนะถ้าเจมืดมานะอ่าก็ชนะไปอีกหนึ่งทีมแล้วผมทุกคนขอโอ้โหเลเวล Legend เจ็ดสิบอันนี้ meta meta ตำนานเลยนะผมทุกคนทีมนี้นะโอ้เจสสิก้าว้า meta ดูไบว่ะเอาสักหน่อยละกันอ่ามาขอลองหน่อยละกันนะผมทุกคนตอนนี้เราเจอทีม meta ดูไบนะอ่าก็เป็นพวกแบบเศรษฐีบอลน้ำมันเขาเล่นกันนะเออเป็นพวกมูลเยลลี่กับเออหนอนแสงนะผมทุกคนก็เป็นแบบว่าตัว meta ตำนานที่เราตำนานเขาเล่นกันทุกทีมนะผมทุกคนแล้วก็เจสสิก้าเจมืดอะไรอย่างงี้นะตัวโอ้โห เอาดิ meta ดูไบเจอ meta นี้เปล่า meta ซาอุอ่ะเอออ่าเรียบร้อยนะผมทุกคน ก็ Ranger เขาเนี่ยเป็นตัวที่ฮิตฮิตมากๆนะแล้วด้วยความที่เลเวลเขาเยอะมากๆแต่เขาเจอพวกเรา Ranger ธรรมดาดาวินชีแซลลี่ shotgun ยิงหัวแตกหมดนะผมทุกคนคือผมเล่นแค่ Ranger ธรรมดาผมก็สามารถกดกับเขาไหวนะอ่าแล้วก็ โอ้โหเอาทุกคนดูเองละกัน Ranger ของเขาเนี่ยไม่สามารถทนทาน damage แล้วได้โอ้โห โหดเกินเดี๋ยวผมเปิดเกียร์เขาให้ดูละกันนะผมทุกคนว่าเขาเนี่ยโหดจริงไหมนะเดี๋ยวเรารอดูเลยละกันนะผมทุกคนว่าเกียร์โอ้โห จันทา full set ปีใหม่ตึงๆ oh my god โอ้โห เจ็ดดาวทุกช่องเลยว่ะ อ่ามีแค่นี้นะที่ไม่ใช่เจ็ดดาวนะคือห้าตัวเนี้ย มันมีเจ็ดดาวสิบสี่ชิ้นหกดาวหนึ่งชิ้นนะผมทุกคนโอ้โหเดี๋ยวเราไปดูที่ทีม B แล้วกันทีม B เจ็ดดาวทุกเอ้ย เจ็ดดาวสิบสี่ชิ้นอีกแล้วนะผมทุกคนก็คือเกียร์ของเขาเนี่ย ประมาณประมาณสามสิบชิ้นนะผมทุกคนคือมีเกียร์หกดาวแค่สองอันโอ้ my god แม้ทุกคนอ่ะก็บอกเลยนะผมทุกคนว่าเขาก็โคตรโหดโคตรอันตรายแต่เราอันตรายกว่าแค่นั้นเองอ่าทีมนี้นะผมทุกคนเลเวล Legend เจ็ดสิบสามนะก็น่าจะเป็นเออทีมสุดท้ายที่เราได้ตีแล้วนะผมทุกคนก็ขนนกหมดนะบอกเลยนะผมทุกคนว่าทีมเรามันก็ไม่ได้น้อยหน้าใครนะป้ายแดงตัวร้ายของเราแบบว่าทำให้ต่างชาติเนี่ยต่างต่างมาคอมเมนต์ในคลิปผมบ่อยเหลือเกินนะผมทุกคนพักนี้นะใครก็เห็นแบบภาษาแบบแปลกๆนะผมทุกคนอ่าโอเคคงแบบว่าต้องต้องได้เห็นความโหดของป้ายแดงของเมืองไทยนะผมทุกคนก็คือประเทศไทยเนี่ยมีคนทำช่องป้ายแดงป้ายเหลืองเยอะมากนะก็สามารถไปหาติดตามได้เลยนะผมทุกคนก็ค่อนข้างที่จะมีความท้าทายนะยิ่งทำเลเวลน้อยแต่ว่าสามารถตบคนเทพๆได้นะผมทุกคนอ่าเห็นผลชัดเจนนะเลเวล Legend เจ็ดสิบสามก็ดูเอาเองละกันนะผมทุกคนว่าเขาโดนเราอัดหัวทิ่มขนาดไหนนะตอนนี้คืออีกไม่กี่วิเนี่ยเขาก็จะโดนเรายัดเยียดความพ่ายแพ้แล้วโอ้โห ป้อมเขาวิเดียวแตกโอ้โห ก็เมื่อกี้ผมกระพริบตาปิ๊บเอามาเรียบร้อยป้อมแตกแล้วนะผมทุกคนตอนนี้ ก็โอเคครับ ก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ละกันนะผมทุกคน